สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมพบกับผมนะครับไซมอนนะจากช่อง Evan นะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคที่เพิ่งอัปเดตใหม่มานะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า patch นี้เขาอัปเดตอะไรกันมาบ้างครับผม อ่า ใน Discord นะครับ เดี๋ยวนะ <laughs> แป๊บนึง ใน Discord นะครับมีเออ่าตัวละครมานะครับ เป็นบูม่านะเป็นตัวทำเงินนะครับผมดูนะ อันนี้วางเวลแรกครับผม เวลสองเวลสามโอเคเริ่มมีถังสักอย่าง เริ่มเป็นบ้านนะครับ เวลสี่เวลห้าก็เริ่มโอ้โหทำสวยมากอะแล้วก็เวลหกเป็นเมืองนะ เมืองเล็กอะ แล้วก็มีโมเดล โมเดลสุ่มมานะครับผมโมเดลแปะมาให้ดูนะครับใน Discord ของทาง Official นะครับผม ก็จะเป็น อ่า Meta Knight หรือว่าเป็น The Toy <laughs> อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่เขาโจหัวว่ามันเป็น อ่าตัวที่เรารู้จัก โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่า อ่า อัพใหม่มีอะไรบ้างมี portal ใหม่สี่ unit ลับแล้วก็ portal จากบอสโหมด Nightmare นะครับของ Infinity คุณสมบัติ คิว โอ แอล ใหม่นะครับแล้วก็ แล้วก็วิวัฒนาการใหม่อื่นๆ ไป เรามาเริ่มเรียนรู้ครับผมของค่าเทคนิคกันเลย อ่ะ เรามากันแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปดูค่าเทคนิคกันเลยครับว่า มีอะไรบ้างครับอัปเดตใหม่ ของเรานะ อ่าขอบเขตนะครับผมขอบเขตเป็น สีฟ้านะ โอกาสออก สองเปอร์เซ็นต์ อ่า เพิ่มระยะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ แข็งแรง โอกาสออก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความเสียหาย ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ต่อไปก็เป็นเร่งครับผม สามเปอร์เซ็นต์ speed นะฮะ แล้วก็ขอบเขตเวลสอง บวกระยะ แปดเปอร์เซ็นต์ ครับผม อ่า แล้วก็แข็งแรงสอง ความเสียหาย แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อไปครับเป็นเป็น buff อ่า buff สีม่วงนะครับ โอกาสออก เก้าเปอร์เซ็นต์ อัปเดตใหม่เป็นบวกสิบเงิน แล้วก็ขอบเขตเวลสามโอกาสออก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าเพิ่มระยะ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็แข็งแรงเวลสามโอกาสออก สี่เปอร์เซ็นต์ ความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคครับต่อไปก็เป็น เร่งเวลสาม โอกาสออก สี่เปอร์เซ็นต์ เป็นอ่าลบแปด speed นะครับผม ต่อไปนะครับเป็นสีทองนะ สีทองตาอินทรี บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วงนะครับผม อ่า บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะนะครับ Golden โอกาสออก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น บวก สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เป็นของเงินนะครับ บวกเงินนะ ความเร็วสูง โอกาสออก สามเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า ลบ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ speed นะครับผม โอเค ความไวสูงนะครับ ต่อไปเป็น Juggernaut นะครับผม Juggernaut เป็น บวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ damage สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ damage นะครับ แล้วก็ลบ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ลด cooldown แล้วก็ damage dodge เป็น เวลาทำ damage นะครับผม ไป ต่อไปก็ เป็นธาตุนะครับธาตุสีทองนะ โอกาสออก สองเปอร์เซ็นต์ อืม มาดูกัน ความเสียหาย ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สองจุดห้า ระยะเวลา damage เอ่อระยะเวลาของ dot นะครับ เป็น เพิ่มเวลา ในการทำความเสียหาย dot นะครับ เป็น ความเสียหายธาตุนะครับผม พวกเลือดไหลครับ หรือไม่ก็พวกแบบเผา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ความเสียหาย dot นะครับผม ต่อไปก็เป็น เป็นแรงนะครับผม ระยะเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาส critical ลด cooldown ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage critical ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เป็น เป็นของแรงนะ ต่อไปเป็นเพชรนะครับผม เพชรความเสียหายบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เงินนะ ของเพชรนะครับ ต่อไปก็เป็น cosmic นะครับผม cosmic แปลว่าจักรวาลนะครับ อันแรกเลยคือบวก สิบเปอร์เซ็นต์ damage แล้วก็บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ระยะนะครับ แล้วก็ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ cooldown ต่อไปเป็นสีม่วง เทพเจ้า โอกาสออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่า เทพเจ้านะครับผม ความเสียหายบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลบ หนึ่ง speed นะครับผม การมองเห็นทั้งหมดนะครับ ต่อไปนะ ออกชินี่ครับผม บวก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะนะครับ โอ้โห บวกเยอะเนี่ย ระยะ แล้วก็บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัตรา critical damage นะครับผม ต่อไปก็บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ damage critical นะครับ ผู้ประกอบการหรือว่า buff กระเป๋าของเรานะครับผม บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage แล้วก็บวก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เงิน โอ้ buff นี้ดีนะครับเนี่ย บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะ ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ cooldown ต่อไป อ่า ชินิกามินะครับผม ชินิกามิของเรา ความเสียหาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ระยะนะครับ ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ speed นะครับผม มาต่อไปเป็นสีรุ้ง เป็น Overlord นะครับผม ชื่อนี้เท่มากครับ เท่กว่า โอกาสออก ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเสียหาย บวก สามร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
Oh my gosh!
บวก ห้าระยะ ลบ สิบห้า speed จำกัดวางตัว หนึ่ง ตัวนะครับ ต่อไปเป็น buff สีรุ้งที่โคตร rare โอกาสออก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็น buff ของอวตารนะครับ มา อวตารของเราในชื่อเท่มากเลยครับ เป็นบวก สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage นะครับ วางได้หนึ่งตัว บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ระยะ ลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ cooldown แล้วก็คูณ สี่ damage dot นะครับ หมายถึง damage ติดสถานะนะครับผม โอเค ไปต่อกันเลย นี่นะครับ unit ที่ผมเล่นมาได้นะ เป็นตัวไอจัง แล้วก็ยูจินะครับ แล้วก็กิม จันโกโจ แล้วก็หัวหน้าหน่วยกระทิงดำนะครับผม ยามินะ แล้วก็นี่นะครับ แสงอุตสานะครับ ไอ ดี นี่ครับ เป็นทีแรกทีแรกผมจะเอาไปขายนะครับ เล่นเล่นเอาไปขายนะ แต่ว่าถ้าเกิดคนติดตามครบ หนึ่งร้อย คนนะครับ ผมจะแจกนะ ผมจะฟาร์มให้นะครับ ฟาร์มไปเรื่อยนะ ตัวนี้ โอเค เงื่อนไขก็คือ คอมเมนต์ใต้คลิปว่าร่วมกิจกรรมนะครับผม แล้วพอคนติดตาม หนึ่งร้อย คนนะครับ ผมจะเริ่มแจกนะ โอเคครับ ก็ได้ความรู้กันไม่มากก็น้อยนะครับ กับความรู้ของค่าเทคนิคนะครับผม ผมไซมอนนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ยังมีคนอีก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ยังไม่ติดตามไซมอนนะ รบกวนติดตามให้หน่อยนะ นะ โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บาย